สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเฮ็ดอาหารกินตอนเช้าๆครับผมเดี๋ยวแกงบวบ โอ้ไฟแรงครับ อ๋อปรุงแล้วในต้ม น้ำย่านางครับ จะมากิน เดี๋ยวพ่อ นี่ครับบักบวบ กับบันบอนครับเก็บจากสวน อันนี้บ่ปอกเปลือกบ่พ่อนี่ อันนี้บ่ปอกเปลือกบ่ ใส่เลยบ่
บ่บ่ปอก
ใส่ลงไป เนี่ย ไฟแห้ง
แห้งเดี๋ยวเดี๋ยวก็สุก
ดูมีผักขาใช่บ่ นี่ บวบกับบอน เก็บเอาอยู่นี่ละกินซุมื้อ นี่ออกซุมื้อครับกินเบิดคุ้ม พาไปชมเบิ่งสวน สองมื้อเนี่ยไว้เฮ็ดแนวบ่พ่น ได้ไม้ไว้ฉันเบิด นี่พาไปชมเบิ่งสวน ผักหลายครับนี่นี่ โอ้แต่ผักกิน เก็บผักอีตู แต่เดี๋ยวที่แปลงนี้มันเริ่มเบิดอายุมันแล้วครับเดี๋ยวจะลงเป็นผักบุ้งมัน ลงผักบุ้งแปลงนี้ แต่แต่ผัดกินครับแนวกินได้ผักบุ้งกับผักคะน้าครับเดี๋ยวจะเอามาลง นี่มะเขือพอลิใบอันออกเห็นปรุงใหม่ แล้วก็ปรุงใหม่ครับ ใบมันบ่งามก็เลยลิออก นี่บักงูเงี้ยวครับ งูเงี้ยวเกี้ยวกระปอม นะ ไอ้ลงเป็นผักบุ้ง พ่อปรุงแล้วบ่ ปรุงแล้วบ่
พอที่เบิ่งน้ำมัน มันเก็บไปเรื่องแรก
ใบอิหยัง
แซ่บอยู่
มันเข้ากันอยู่ซั่น แค่นี้บ่ใบขิงเก็บบ่ใบจั่งใดมัน ใส่จั่งใดซอยใส่เลยบ่ ตะล่างจักหน่อย ครับ ต้นเนี้ย
ต้นจะล็อกต้นไหนมันติดอยู่แล้วติดเลย
ต้นหัวไชเท้า เอาตัดเหงามันปลูก
เอาเงามัน
อันนี้บ่ ยังมันติดอยู่ซั่น
ติดแล้ว
มันเอาหัวมันฝังไว้พร้อมเด้อเขาเจ้าว่าหัวมันก็เกิด ฝังไว้
เอาเงามันเอาเงามัน
ฝังไว้นำหมู่นี้ แต่หัวบ่รู้ว่ามันสิเกิดบ่แต่อันนี้เหงามันนี่มันติดอยู่แล้ว
ติด โอ้มันให้ ให้มียอดพร้อมนะโป่งโป่งต้น กินพอต้นนั้นขนาดมันตาย
พริกมัน
น้อยน้อย
ซุมนี้ผักซุมนี้แปรใหม่ครับกำลังติด
ตัวแรก
ตัวแหละ
จะว่าเป็นต้นเป็นเหี้ยบอกว่าเป็นเหี้ย
มันก็สิบ่เป็นเคียนี่
แต่จะว่าเป็นต้นเนี่ย
นั่นนี่บ่
ตัวแรก
อืม อยากบุกๆแล้วอันนี้ซอยอยู่บ่
ซอย
เอาพอซอยนี่
แต่ความ
เอาพอซอย
มันค่อยค่อยซอย
ผักขามียอดเดียว
ใบ เดียว กินมันหอมดี
ใส่ใบขิงนำ
เดี๋ยว แซ่บ
แล้วซื้อในผักบุ้งกับผักคะน้าเมื่อวานนานผักหอมป้อม
อืม มาทำทาน
ลวกมันบ่ใหญ่
มัน
ใส่เลยบ่
เบิ่งมันสุก
มันสุกก่อน
หวานเตะตะวันสุก ใส่เลย เดี๋ยวชิมมายัง ปรุงใส่ ชิมมึงน้ำบ่พอดี
นี่บ่คัด
บ่เป็นหยังใส่น้ำมัน สดน้ำแซ่บเลย
เดี๋ยว บ่ได้ใส่ข้าวเบียร์บ่
ใส่ พอดีเลยวะมันสดมันสดอยู่
เจือ
หึ เดี๋ยวน้ำปลาด้วย อ่ะปรุงเลย ปรุงเลย
เดี๋ยว เครื่อง ใส่น้ำปลาจักหน่อยๆ ใส่ ใส่นัว แจ๋ว คนตีมเบิ่ง แซ่บแล้วครับ แล้วถ้าบวบมันเปื่อยจักหน่อย ใส่ ตูลงไป หวานเลยครับ ตูกับใบขิง นี่ผักขายังบ่กิน สุกบ่ล่ะบ่ สุกไปอยู่ นะตักใส่ถ้วยครับ นะครับแกงผักแกงบักบวบ นี่
แล้ว กินดิบก็แล้ว
อ่ะกินกันเลยครับ กินกัน
อันนี้ละกินนี้ละ
นะกินกันเลยครับมันโอ้สีสันจะแซ่บ ยังเกี่ยวบ่
<laughs>
เกี่ยวเดี๋ยว
เอาหากินยากเลย
พอมันมีข้าวเหนียวข้าวเจ้า
โอ้มันห่อน
บางคน กินได้อยู่
อืมมันห่อน
พอไว้ก่อน
อืม
ชิม
หอมใบขิงไหม ขิงหอม รสชาติ
อืมแซ่บครับ
หอมใบขิงเนาะ
พอกิน อืม <coughs> ชิมต้มบวบ
อืมพูด
ข้าว ใส่ข้าวหน่อยๆนี่ ว่าพี่จะเป็นข้าวเจ้านั่น อืม
น้ำบอนหวาน
หวานหวาน
บอนบอนหวานคือหวาน